คุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของเวลาข่าว ท้องถิ่นแม่ฮ่องสอนจากทาง Tonwan CableTV กับดิฉันรุจิราศรีมูลนะคะ วันนี้เราพบกันค่ะวันพฤหัสบดีที่ 24 ตุลาคม 2556 นะคะ ก็ยังคงมีข่าวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในชุมชน ในท้องถิ่น และในจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรามารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ ค่ะเราไปเริ่มต้นกันข่าวแรกค่ะ เป็นข่าวของทางอำเภอแม่สะเรียงนะคะ ที่ได้มีการร่วมวางพวงมาลา เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เนื่องในวันปิยมหาราช บรรยากาศการวางพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราช ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สะเรียง นายเล็กศรีเรืองนายอำเภอ ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการตำรวจพ่อค้าประชาชน องค์กรอิสระต่างๆ นิสิตนักศึกษา ต่างทยอยเดินทางไปวางพวงมาลาอย่างพร้อมเพรียงกัน ช่วงวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมาสำหรับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้รับถวายพระราชสมัญญาว่าพระปิยมหาราชเป็นเพราะพระปรีชาสามารถในการบริหารราชการแผ่นดิน และพระราชกรณียกิจในการเลิกทาสการปฏิรูประบบราชการ และริเริ่มโครงสร้างระบบสาธารณูปโภคและการคมนาคม ตลอดจนการพัฒนาการศึกษาที่ทรงโปรดเกล้าให้สร้างโรงเรียนหลวงและมหาวิทยาลัยแห่งแรก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รวมถึงโรงเรียนนายร้อยจปร.และการปกป้องประเทศไม่ให้ตกเป็นอาณานิคมของตะวันตก ดังนั้นในวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปี ประชาชนชาวไทยทั้งชาติ ถือเป็นวันแห่งการน้อมรำลึกถึงพระองค์อย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย วาระวันคล้ายวันที่พระองค์เสด็จสู่สวรรคต เป็นวันสำคัญที่สุดอีกวันหนึ่ง ที่จะเทิดพระเกียรติพระปิยมหาราช ค่ะก็ต้องขอขอบคุณผ่านไปยังคุณสุกัลยาบัวงาม ศูนย์ข่าวอำเภอแม่สะเรียงที่ได้นำภาพบรรยากาศของพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราช ที่อำเภอแม่สะเรียงให้เราได้รับทราบรับชมกันนะคะ